ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเอาใหม่เอาใหม่
ตัวจะไม่ยืด
มันจะไม่ยืด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าปุ้มกำลัง ถ่ายน้ำตกอยู่นะคะ เป็นโซน สวนข้างร้าน หมอกไม้นะคะ น้ำตกจำลอง สวยมากเลย มีพ่นหมอกด้วยนะคะ โอ้โห โอ้มีน้องปลาด้วย อืม เป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะ โอ้มีบีโกเนียขึ้นตรงนู้นด้วยนะคะ นี่นะคะ ป้าปุ้มแนะนำนะคะ ร้านหมอกไม้ อาหารสไตล์อิตาลีนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ พิซซ่า พิซซ่าเตาถ่านนะคะ เมื่อกี้ป้าปุ้มชิมแล้วอร่อยมากเลย อืมเผาเตาถ่านด้วยนะคะ อ๋อ พาไปดูสวน เอา <laughs> ตามไป อ๋อ สวนสวยมากอ่ะ ของพี่อ้อยนะคะ ร้านอาหาร เอ่อ คนรู้จักของป้าปุ้มนะคะ พี่อ้อย เมื่อกี้พี่อ้อยเขา ให้ชิมพิซซ่านะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ สปาเกตตี้ก็อร่อย พิซซ่าก็อร่อย แล้วก็สลัดผัก อร่อยทุกเมนูเลย นี่นะคะ มาทานอาหารอร่อยแล้วก็ยังได้ชมบรรยากาศ สวนสวยนะคะ อันนี้เป็นสวน เอ่อ เป็นเฟิร์นสบายนาง โห กอเบลเลอร์เลยเนี่ย กอนี้หลายตังค์นะเนี่ย ป้าปุ้มชอบนะคะ แต่ว่าที่บ้านป้าปุ้มปลูกไม่ได้ นี่ เฟิร์นเกาะตรง ต้นไม้ สวยมาก นี่ดูบรรยากาศ มีพ่นหมอกด้วยนะคะ เห็นไหม โอ้โห มองจากมุมนี้ก็สวย นี่น้ำตก ร้านหมอกไม้นะคะ อยุธยานะคะ หาใน Google น่าจะไม่ยาก อาหารสไตล์อิตาลีนะคะ อิตาลี อิตาเลียน อร่อยมาก พิซซ่าแป้งบางกรอบนะคะ confirm ว่าอร่อยจริงๆ อร่อยกว่ายี่ห้อทั่วๆไปนะ อิตาลีแท้ๆ ไม่ได้อวยนะ อันนี้เรื่องจริง เมื่อกี้ชิมมาแล้ว อร่อยมาก มีโอกาสก็จะกลับมาอุดหนุนอีกนะคะ ของพี่อ้อย นี่ ทานน้ำตกจำลอง โอ้โห สวยมาก บรรยากาศร่มรื่นด้วยนะคะ จริง ไม่ร้อน มากลางวันก็มานั่งเดินได้ นั่งได้เดินได้ ไม่ร้อน โอ้โห สวยมากเลยอะ สวยมากเลยพี่อ้อย ทำสวนสวยอะค่ะ โอ้โห คือกลางวันแล้วคือไม่ ไม่ ไม่รู้สึกร้อนอะ
ร้อนนะ
ไม่หนูว่าไม่ร้อน
หน้าฝนไงถ้าหน้าร้อนนี่จะคือจะอาบ
ไปอยู่บ้านหนู ไปอยู่บ้านหนูแล้วพี่จะบอกว่าที่นี่เย็นเลยแหละ
นี่แหละ ร้อน มันพึ่งมามันพึ่งไม่มาเลย ก่อนพึ่งโอ้โหรังเบ้อเร่อเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย ไม่ใหญ่
นี่ เหมือนเข้ามาในป่า ในป่าทานน้ำตก โอ้ ไม่ร้อนนะคะ พี่อ้อยบอกร้อนบอกแล้ว สู้ราช ราชบุรีไม่ได้ ราชบุรีนี่สุดๆ ร้อนสุดๆ ที่นี่นี่ถือว่าเย็นมาก เย็นมาก ไม่ร้อน ไม่ร้อน โอ้โห เข้ามาได้ลึกนะเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ลึกนะเนี่ย อืม ตรงนี้มีเก้าอี้นั่งพักผ่อนนะคะ อืม ข้างหลังก็จะเป็นโซนห้องพักแล้วนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นคนจากประเทศญี่ปุ่น จะมาเช่า เห็นไหม เห็นไหมคะ มองขึ้นไป เป็นคอนโดนะคะ อพาร์ตเมนต์นะ
อพาร์ตเมนต์คนเช่าเต็ม
อ่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวมาเช่า นี่มี terrace
เช่ารายปี
ไม่ใช่ terrace นี่เก้าอี้นั่งพักผ่อน โอ้ มีต้น มีต้นไม้แบบนอนเอนด้วย กิ๊บเก๋ ต้นนี้ <laughs> นอนเอน กิ๊บเก๋ เหรอคะ
ตอนแรกมันไม่ได้เอียงขนาดนี้นะพี่ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
เออ กิ๊บ กิ๊บเก๋
แล้วมันก็
อืมอยู่ริมน้ำ
อยู่ริมน้ำ
นี่มีรากงอกขึ้นมาด้วยค่ะ รากงอกขึ้นเหมือนเหมือนป่าชายเลนเลยอะ
บ้านต้นนึงก็
เนี่ย
ที่บ้านก็ต้นนั้นล้มไปแล้ว
ต้นอะไรคะ
อะไรที่มันพุ่งปลูกแล้วมัน
นี่ไงดอกมันร่วงไง
ดอก
ดอกมันร่วงดอกมันไม่มัน
ฮะ นี่เหรอดอก
เออ
ทำไมมันเหมือนลูกอะไรสักอย่าง
ใช่เหมือนลูกไม่รู้พี่ไม่รู้มันคืออะไรนะ
จริงเหรอ ไหน
นี่ไงบนต้นก็มีนี่ไง
เอ้ย
มันคือลำพูหรืออะไรก็ไม่รู้
ต้นอะไรเนี่ยไม่รู้จักดอกเหรอคะ อย่างกับผลไม้อะดูดิ
ดอกหรือลูกมัน อืม
กินได้ไหมเนี่ย
เก็บไปปลูก
เอาเต่ามาปล่อยไว้สองสามตัวหายไปหมดแล้ว
เต่าน้ำหรือเต่าบกคะ
เต่าน้ำ ไปเจอที่ไร่ไง
หึ เหมือน
กระดองมันแตก
เหมือนจะมีกลิ่นด้วย
ก็เลยเอามาปล่อยที่เนี่ย
ป้าดมต้องมีกลิ่นด้วย
มันคือ ปลากินหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นลูกอยู่บนต้นนี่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 อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
มันไปปลูก
ปลูกได้เหรอคะมันอยู่ริมน้ำเหรอคะ
นี่ไง
มันอยู่ริมน้ำไม่อยู่ริมน้ำ
มันเป็นลูกเหรอคะ เนี่ยอยากลองกัดเลยหอมนะเนี่ย อืมแปลกของแปลกเอากลับบ้าน <laughs>
ทำไมล่ะ
ขอเอากลับบ้านก่อนแปลกเดี๋ยวไปจะไปนั่งผ่าพิสูจน์ดูข้างในมันเป็นอะไรไงไม่เคยเห็นน่ะ แปลก
เลี้ยงไก่แล้วเนี่ย
ฮะ
มีไก่เลี้ยงไก่
เอาที่บ้านไหมคะเดี๋ยวเอามาจะบริจาคให้เยอะมากเลยจะโละไก่ทิ้งแล้ว เต็มเลยไก่แจ้ตัวเตี้ยๆเต็มเลย
อ๋อไก่แจ้ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เพราะมันคุ้ยดิน
อ๋ออันนี้ไก่อะไรคะ
ไก่ไก่ไข่
อ๋อไก่ไข่ อ๋อเอาไว้ส่งที่ร้านอาหารใช่ป่ะคะ
ไม่พนักงานก็เลี้ยงกัน
อ๋อเหรอ
เขาก็มาซื้อกัน
อ๋อเป็นรายได้เสริม
จำ ไม่ได้เสริมหรอกช่วยเหลือพนักงาน
อ๋อ
ไข่มันแพงไงเขาก็มาซื้อที่นี่ถูก
อ๋อ ขายให้พนักงาน
ๆอืม
โอ้โหเดินได้ เดินได้ลึกมากเลยค่ะ นี่มีตรงนี้อีกน้ำตกย่อยๆอู้เย็นน่ะป๊าป๊า นี่
ก็สูบน้ำจากบ่อขึ้นมาเอง
โอ้โห แผ่นหินนี้ลงทุนไปกี่แผ่นคะเนี่ยเยอะมากเลย
โอ้
อะปูนเหรอคะ
โอ้
อ้าวนึกว่าหิน
ปูน
อ๋อ
อืมยาวเลย
ทำเลียนแบบ
ทำเป็นจำลองเหมือนหิน
บ้านอ่ะ ข้างบ้านแกขุดดินขายสีมีแต่ก้อนยักษ์
อืม
อันนี้กระต่ายหรือเปล่าคะนั่นมีกระต่ายด้วย นี่ไงอ่ากระต่าย อุ้ย
ไหน
นี่ไง นอนมอมแมมอยู่เนี่ย
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
โอ้เยอะนะคะเนี่ย
ตายไปเองนะ เมื่อก่อนเยอะมากเลยอ่ะ แต่บางทีก็เก็บเข้ากรงนะบางทีโดนแมวกัดตายเยอะแยะไปหมด
อืม
อืม
ใช่ เก็บเข้า
คือมันเข้ากรงหมดเลยพี่
แล้วมัน เอามันจะเข้ายังไง
มีสวนสวยแล้วยังมีสัตว์ให้ดูด้วยนะน่ารักมากเลย
ก็เข้ายัง ไปสวนเข้ายัง
เรื่องพวกนี้ก็แบบ สงสารมันนะ บางทีอยู่ข้างนอกก็ไม่ปลอดภัย
ฝนฝนเขาตกทุกวันเลยตัวเลยมอมหน่อยนึง ฝนมันตก
มีลูกค้ามาเที่ยวแล้วก็ที่บ้านก็มีกระต่ายขอเอามาปล่อยที่นี่ด้วย
<laughs> ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
ขอขอ
อยู่ยังไง
เออ
เลี้ยงสัตว์มันไม่ได้อยู่เลย
ใช่ มันภาระเนอะ
น่ารัก
อ๋อ นี่ไก่
อยู่
ไก่
อยู่ในบ้านเลี้ยงแมวห้าตัว
ไก่ชนก็มี
แต่นั้นนะ ว่าอยู่บทบททุกหาลูกนี้ก็ไม่เอาแล้ว ไหนลำบาก
นะ
อายุเยอะแล้วถ้า
ตัวมันเลิก
ไม่ไหวก็ไม่เลี้ยงแล้วค่ะ เป็นภาระ อุตส่าห์จะแบบไม่เอาแล้ว โอ้มีชิงช้าด้วย
ไม่เลี้ยงก็สงสารเลย
อืม
โอ้มันนั่งชิวๆได้ด้วย โหอันเบลเลอร์เลย ป้า เบลเริ่มเพิ่มเลย โอ้ย feel อย่างนี้อยากได้เลย แต่ที่ราชบุรีทำไม่ได้
ร้อน
ร้อนตับแตก โอ้โห สวย
ใบมันเพิ่งแตก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเหมือนที่ร้านเลยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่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 ยที่ร่วงทุกวันเลยเนี่ย
อืม
กวาดทุกวันเลย
คือไม่ค่อยชอบเป็นสีมันสีมันแบบ ไม่น่าถูกใจอ่ะ มันชอบชอบต้นไม้สีเหลือง
มันด่าง มันเป็นไม้ใบด่าง เขาเรียกไทรด่าง
ใจดาว
อืม มันเป็นตระกูลไทร
อืม
เนี่ยมันร่วงทุกวันกับไอหูกระจงอ่ะ ตุ้มกวาดทุกวันเลย <laughs> กวาดทั้งวัน ทุกวันและทั้งวัน อืม มีกระไดน้ำด้วย แล้วน้ำทำไงจะให้ขุ่นต้องใส่ไอ้นี่มั้งคะ อะไรนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั้ง เอาจุลินทรีย์ลงไปปล่อยหน่อย น้ำจะได้ใส
ไม่ไม่ไหวค่ะหน้านี้ฝนมันตก
อ๋อฝนมันตก ดินในหน้าดินมันชะลงไปเนาะ
อืม
เดินออกทางนี้ได้เลยนะ
โอเคค่ะพามาดูสวนสวยๆ
เออเนี่ยออกไปเลย
ร้านหมอกไม้
อ๋อโอเคขอบคุณมาก